อันนี้แปลงมันฝรั่ง แปลงมันฝรั่ง แปลงมะอื้อที่ปลูกไว้นะคะ เขากำลังเขียว ต้นถั่วก็กำลังงามนะคะ รันดิเชียนนี่ก็ กำลังเป็นหัวนะคะ รันดิเชียน เรดิชนะคะ เรดิช อันนี้นะแปลงแครอท หมากแครอท แปลงผักขมฝรั่งก็กำลังจะใหญ่ เขากำลังแตกใบนะคะ แปลงผักขมฝรั่งนะคะ อันนี้อันสปินัชนะคะ สปินัช ตัวนี้ก็ สลัด ลูโคล่านะคะ รูโคล่า ตรงนี้ก็แฮมเบอรี่ แฮมเบอรี่วาราสเบอรี่ เขากำลังออกดอกนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ก็สลัดคือกันสลัดแต่กับต้นน้อยๆสลัดนูสลี่นะ นี่ก็สะระแหน่นะคะสะระแหน่ พอเก็บแล้วนะคะ